มาถึงเบรกนี้เรื่องแรกเป็นเรื่องของเหตุฉุกละหุก เรื่องนี้ไปดูเรื่องฉุกเฉินฉุกละหุกฉุดไม่อยู่
ดิฉันสุมิตราจันแยงพยาบาลวิชาชีพชำนาญการหัวหน้าพยาบาลโรงพยาบาลทองแสนขันมีคนไข้ฉุกเฉินให้ออกไปรับค่ะคนขับรถพร้อมพยาบาล ประจำการก็ออกไปรับ
รถพยาบาลคันนี้ได้รับแจ้งคนไข้ฉุกเฉินครับออกรถเลย
ออกรถเลยเร็วนี่เขาแจ้งว่ามีคนไข้ฉุกเฉินรออยู่ไปออกรถ
พี่ตกลงไปไหนเนี่ย
โอ้ ลืมไปไหนวะ
เอาอะไรวะลืมเนี่ยนะโอ้ยตายแล้วจะไปไหนกันเนี่ยคนไข้ฉุกเฉินนะเนี่ย
โอ้พี่จะให้ผมไปแล้วไม่รู้จะไปที่ไหน
โอ้ยไม่ใช่อย่างนั้นฉันน่ะรู้หมู่บ้านแต่ว่าไม่รู้ว่าหลังไหนเอาอย่างนี้เดี๋ยวถ้าเจอคนแล้วถามละกัน
โอเค
จอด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 
ลุง
ลุงคะลุงลุงโอ้ยอุ้ยโทษทีค่ะนี่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่หมาเนี่ยไปทางไหนอะจ๊ะ
บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่หมาเหรอขับเลียบคลองไปเลย
แล้วยังไงต่อ
ข้ามสะพานไป3 อันพอข้ามสะพานที่3เจอแยกเลี้ยวขวาเลย
พอลงสะพานที่3แล้วถึงแยกเลยเหรอครับ
พอลงสะพานที่3เจอแยกแล้วเลี้ยวขวาเจอทางลูกรังวิ่งตรงมานิดนึง
ไปไกลไหมครับลุง
ก็ประมาณโลนึงอ่ะเห็นบ้านเดียวตั้งอยู่นั่นแหละ
ลุงบ้านหลังนี้เดียวเลยนะ
เข้าใจเอารู้แล้วรู้ทางแล้วก็ไปเฮ้ยเดี๋ยวพยาบาลยังอยู่นี่เฮ้ยยังไม่ได้ไปเลยเอาเฮ้ยลืมพยาบาลโอ้
โชคดีนะที่เราเจอลุงนะถามปุ๊บก็รู้ทางเลยน่าถึงพอดีเลย เอาเฮ้ย พี่เขาหายไปแต่เมื่อไหร่วะ
เขาไม่ได้หายแกลืมเขา
หายไปวะเนี่ย เฮ้ย
โอ้โหฝุ่นตลบหัวฟูมานอนแล้ว
เฮ้ย โอ้โหพี่ไปเที่ยวอะไรที่ไหนมาเนี่ยผมยิ่งรีบอยู่
เล่น
เที่ยวพากันนะพี่แกนี่แหละพี่ฉัน
แกลืมเขาแกลืมเขาแกลืมเขา เขาไปเที่ยวเล่นที่ไหนเขาว่ามันเล่นกันแกจะๆเลยโอ้โหคุณพยาบาลน่าสงสารจังว่าแต่คนไข้ฉุกเฉินตายยังครับ
คนขับรถตอนนั้นยังไม่รู้ตัวว่าไม่มีพยาบาลมาด้วยพอรู้ตัวอีกทีก็ไปถึงที่เกิดเหตุแล้วค่ะพยาบาลลงไปถามข้างล่างค่ะแล้วก็คนขับรถเปิดกระจกข้างบนพอเขาบอกปุ๊บคนขับรถก็รีบบึ่งไปเลยลืมพยาบาลทิ้งไว้
รักษาคนไข้เสร็จแล้วหาให้คุณพยาบาลหน่อย ไม่รู้ใจหายไปที่ไหนแล้ว
ขอขอบคุณคุณสุมิตราจันแยงพยาบาลวิชาชีพชำนาญการหัวหน้าพยาบาลโรงพยาบาลทองแสนขันจังหวัดอุตรดิตถ์เจ้าของเรื่องลืมพยาบาล